ช่อง 3 ร่วมกับ Search และ Body Glove เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีครับ ผมอเล็กซ์เรนเดลครับ ผมก็อยู่ในทีมสีส้มนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีครับ เพราะว่าทุกปีตำแหน่งจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ครับ
อเล็กซ์ เลนเดล สูง 168 เซนติเมตร หนัก 50 กิโลกรัม ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผมวันนี้เราก็มาเตะฟุตบอลกันครับ ก็เป็นการซ้อมกันครั้งแรกที่สีเขียวกับสีส้มจะมาลองซ้อมดูมาเรียกเหงื่อครับ เพื่อที่จะไปแข่งกันวันที่ 6 เมษายนครับ ถ้าจากประสบการณ์ที่เคยเตะกับกลุ่มพวกนี้ก็คือตอนนี้สีส้มค่อนข้างที่จะเหนือกว่าครับ เพราะว่ามีผมอยู่ในทีมครับ ครับก็วันที่ 6 เมษายนนี้นะครับ ก็อยากจะให้มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ปีที่แล้วบางคนนึกว่าจะหาตั๋วไม่ได้ แต่จริงๆแล้วยังเหลืออีกเยอะเลยครับ ก็อยากให้มากันเยอะๆครับ
มหกรรมฟุตบอลประเพณีไทยทีวีสีช่อง 3 ครบรอบ 43 ปี วันที่ 6 เมษายนนี้ ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน Body Glove